สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้าขายดี eBay Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป eBay นะครับ ผมจัดทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon หลักสูตร eBay ครับ คลิปนี้คลิป eBay เรามีเครื่องมือนี้ฮะ เครื่องมือหาสินค้าขายดีกดปุ๊บนะครับ จะเจอสินค้าที่เพิ่งขายได้บน eBay เลย แล้วก็ไปต่อยอดด้วยเทคนิคบางอย่างนะครับทำให้เราเจอสินค้าชิ้นนี้ว่ามันน่าทำหรือไม่น่าทำอีกนะครับ ก็คือพอเจอขายได้ชิ้นหนึ่งแล้วเฮ้ยธุรกิจนี้ดีจริงไม่จริงมันขายได้เป็นร้อยไหมเป็นพันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้การทำงานในการขายง่ายขึ้น แล้วผมเตือนอย่างหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆอยากมีรายได้ดีๆบน eBay นะครับ วิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword และขยันลงวันละชิ้นวันละชิ้นวันละชิ้น ลองทำสักปี สอง ปีครับ งานประจำทำไปกลับบ้านมานั่งลงของ eBay วันละชิ้น สอง ชิ้น วิเคราะห์ keyword ให้ดีๆ งานไม่ได้เหนื่อยมากลงวันละชิ้น สอง ชิ้น บางอย่างจับจับมือทำไอ้ไม่ใช่พูดผิดบางอย่างจับซื้อมือเปล่า บางอย่างก็ซื้อมาบ้างอย่างละชิ้น สอง ชิ้น ลงทุนอย่าให้มาก เลือกสินค้าไม่ต้องแพงมาก แล้วลองดูครับว่า หนึ่ง ปีเนี่ยคุณจะมีรายได้จากการขายของออนไลน์ผ่าน eBay เนี่ยเดือนละเป็นหลายหมื่นหรือเป็นแสนมันเป็นไปได้ไหมนะครับผมกล้าพูดเลยว่าถ้าคุณทำได้จริงๆนะเริ่มต้นวันละชิ้นวันละสองชิ้นวันละสามชิ้นเนี่ยภายใน สอง ปีเนี่ยกำไรหลักแสนมันเป็นไปได้ครับ อยากให้ลองตั้งใจทำยุคนี้บอกเลยว่า งานก็หายากนะครับ รายได้ก็หายาก ใช้เวลาแค่ปี สอง ปีมันไม่ได้นานเกินไปครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะ แล้วก็ขอนิดนึงนะครับ ขายกลุ่มหน่อย ตอนนี้เรามีกลุ่ม oatonline Open Chat นะครับ เป็นกลุ่ม User ห้าพัน คนนะครับ แจ้งข่าวสาร แจ้งคลิปใหม่ต่างๆ เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code เข้าได้เลยนะ หรือเดี๋ยวท้ายคลิปท้ายคลิปนี้จะมีเป็น ไลน์ Official Account แจ้งเข้ามาขอเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่า สินค้าชิ้นนี้เป็นงานฝีมือนะครับ แต่ว่ามันก็หล่อขึ้นมานะ มีโมนะครับ เป็นรูปงูนะฮะ บอกใบ้ให้เลยว่าเป็นกำไล ผมว่าเมืองไทยมีนะ เพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยเห็นบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ขนาดเหมือนเป๊ะ ชิ้นนี้ขายได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก บาท ขายมาแล้ว สิบห้า โซ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นงานแนวนี้ในเมืองไทยบอกเลยว่าขาย พันสองร้อย เนี่ยมีมีส่วนต่างแน่นอน แน่นอนอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะนะ ช่วงนี้มาสายจิวหน่อยนะ อ่ะ เพื่อนๆขอเฉลยได้นะครับ ที่โค้ด ยู สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ จี สาม จัดมาจัดไป oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay นะครับ เรามีเครื่องมือช่วยในการหาสินค้าขายดีบวกกับเทคนิคนะครับ และวันนี้เรามีโปรด้วยนะครับ เรียน eBay จับมือทำนะฮะ ถ้าขาดคนคุณคุณจะไม่เรียนกับผมก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคนสนใจคนไหนสนใจเรียนนะครับ eBay คอร์สจับมือทำบวกเครื่องมือ หนึ่ง ปี แถมให้ สอง ปีนะครับ อ่ะ สนใจก็ติดต่อได้ที่ไหนครับ มาที่เว็บไซต์ oatonline dot com คลิกที่ตำแหน่งเพิ่มเพื่อนสีเขียวๆครับ เข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ Official Account นะครับ อ่า หรือพิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่ ไลน์ เพิ่มเพื่อนเพื่อนเปิดปั๊บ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 ไปที่ ไลน์ เพิ่มเพื่อนของเพื่อนๆนะฮะ กดบวกเพิ่มเพื่อน พิมพ์ at ข้างหน้า อย่าลืม at ข้างหน้าด้วยนะ อย่าลืม at ข้างหน้านะ ตามด้วย oatonline at o a t o n l I N E นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหก ครับ เราทำคลิป YouTube แชร์ไอเดียสินค้า eBay Amazon ทุกวัน โอ๊ตออนไลน์ทอล์กรายการโอ๊ตออนไลน์ทอล์กคุยไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แล้วก็ตามติดชีวิตคนทำ Amazon นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์นี้นะฮะ ยังไงฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะฮะ นี่ผมตามตลอดนะว่าวันหนึ่งมีคนดูเรากี่คนอะไรประมาณนี้ มีคน Subscribe เราเท่าไหร่ แล้ววันนี้มีคนเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนดีใจด้วย ไม่ใช่ดีใจสิ ต้องดีใจกับผมด้วยนะฮะ ขอบคุณแม่คนคนที่ติดตามมาใหม่ แล้วคนเก่าที่ยังอยู่กับเราไม่รำคาญเรายัง Subscribe เราอยู่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ <coughs> เรามีโซเชียลอื่นอีก เรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram ที วี ยังไงเพื่อนๆเล่นโซเชียลไหนแล้วเจอเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราฝาก Follow ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ จบคลิปละไปละ สวัสดีครับ